ตำรวจไซเบอร์เปิดปฏิบัติการหักปีกไฮโซ ปูพรมกวาดล้างเว็บพนันยูฟ่า เอฟ ซี ยี่สิบสี่ เงินหมุนเวียนเดือนละ สองร้อยห้าสิบ ล้าน และขยายผลรวบตัวเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์ betflixgun อีกหนึ่งราย พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ผู้บัญชาการสอทพลตำรวจตรีวิวัฒน์คำชำนาญรองผู้บัญชาการสอทพลตำรวจตรีธินกรรังมาศรองผู้บัญชาการสอทพร้อมด้วยตำรวจสอทห้า เปิดปฏิบัติการหักปีกไฮโซรวบเพิ่มอีกหนึ่งตัวการเครือข่าย betflixgun เว็บพนันออนไลน์รายใหญ่เปิดเงินหมุนเวียนปีละกว่า สองร้อยห้าสิบ ล้าน คดีนี้ตำรวจกองกำกับการสี่บกสอทห้าได้สืบสวนจับกุมเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์ betflixgun ซึ่งมีเงินหมุนเวียนนับ ยี่สิบ ล้านบาทต่อเดือนหรือ สองร้อยห้าสิบ ล้านบาทต่อปีโดยรวบรวมพยานหลักฐานจนศาลอาญาสามารถอนุมัติออกหมายจับ ผู้ร่วมขบวนการได้เบื้องต้น สิบสอง รายต่อมาทลายเครือข่ายการพนันออนไลน์เครือข่าย betflixgun โดยมีการระดมกำลังเข้าตรวจค้น สาม จุดจับกุมบุคคลซึ่งทำหน้าที่แอดมินในการให้บริการลูกค้าเว็บพนันออนไลน์ได้จำนวน ห้า คน คนที่ทำหน้าที่ถอนเงินสด หนึ่ง คน ตรวจยึดทรัพย์สินเช่นเงินสดโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์รถยนต์ทองคำแท่งแหวนเพชรรวมมูลค่าทั้งสิ้นกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท และล่าสุดเจ้าหน้าที่ยังสืบสวนทราบว่านายสุเมธซึ่งเป็นผู้ต้องหารายสำคัญตามหมายจับศาลอาญาถูกจับกุมอยู่ที่บริเวณปั๊มน้ำมันซัสโก้ถนนศรีนครินทร์โดยนายสุเมธทำหน้าที่เป็นผู้รับผลประโยชน์ในเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์ betflixgun เบื้องต้นตำรวจได้แจ้งข้อกล่าวหา ร่วมกันจัดให้มีการเล่นหรือทำอบายมุขล่อช่วยประกาศโฆษณาหรือชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อมให้ผู้อื่นเข้าเล่นการพนันในการเล่นพนันผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์โดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานสมคบกันโดยการตกลงกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดฟอกเงินและมีการกระทำความผิดฐานฟอกเงินเหตุเพราะได้มีการสมคบกันและร่วมกันฟอกเงิน สำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน